สวัสดีครับผม สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาเจอกับผมเช่นเคยนะฮะเซลล์กองทัพนะครับผม วันนี้ผมมี Highlander 4 ประตูนะฮะ3คันนะครับผม แล้วก็ 3 คันนี้แต่งคนละแบบคนละสไตล์นะครับผม วันนี้มาจอดให้ดูนะฮะเพื่อเป็นแนวทางให้ลูกค้าได้ดูนะครับ แล้วก็ได้เรื่องในการแต่งนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแนวแบบสปอร์ตนะฮะ แต่งแบบหล่อๆเท่ๆ หรือว่าจะเป็นแนวออฟโรดก็มีให้ดูเหมือนกันนะครับผมสำหรับทั้ง 3 คันนะฮะ3คันนี้จะเป็นสีเทาแลมโบทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ลืมไปมีรุ่น standard ให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าในรุ่น 4 ประตูนะครับ Highlander ถ้าเกิดลูกค้าอยากแต่งเนี่ยจะเลือกแบบไหนดีไปดูกันครับ เอาละครับผมสำหรับรุ่นแรกเลยนะฮะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแบบแต่งแบบ standard นะครับผมแต่จริงๆมันแต่งนะฮะไม่ใช่ไม่แต่งนะครับสำหรับคันนี้นะฮะแต่งยังไงนะครับผมก็คือในส่วนของรุ่นนี้นะครับจริงๆแล้วเขาคือรุ่น Z นั่นเองนะครับล้อแม็กรุ่น Z จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนี้นะฮะแต่ว่ารุ่นนี้ลูกค้าจับเปลี่ยนเป็นล้อแม็กของลาย ZP นะฮะจริงๆก็จะเป็นขอบ 18 เหมือนกันเลยนะเป็นขอบ 18 เหมือนกันแต่ว่าในส่วนของตัว ZP เนี่ยจะเป็นปัดเงามาให้นะครับเพื่อเพิ่มความหล่อความหรูขึ้นมานั่นเองนะครับผมนะฮะลูกค้าอยากได้แบบแต่งแบบตัว ZP ผมจัดให้ได้เลยนะฮะก็แต่งมาให้เรียบร้อยครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้อันนี้แบบแรกนะครับเป็น4ประตูนะครับ Highlander เกรด Z นั่นเองนะครับนะฮะแล้วก็สีเทาตัวนี้ก็เป็นสีเทาแบบเทาแลมโบเนาะ นี่ให้ดู นี่ครับผม โอเคสำหรับรุ่นแรกเนาะ รุ่นที่2นะครับรุ่นนี้นะฮะก็จะเป็นพี่ใหญ่นั่นก็คือในส่วนของตัว ZP นะฮะซึ่งก็จะเป็นเกรดที่สูงขึ้นมากว่าเกรด Z ขึ้นมาหน่อยนึงนะ โอเคนะฮะสำหรับรุ่น ZP รุ่นนี้นะฮะเดิมแล้ว ZP เนี่ยจริงๆแล้ว Max ZP ก็จะเป็น Max แบบนี้อันนี้คือ Max ZP นะครับลูกค้านะฮะ รุ่นนี้ลูกค้าต้องการเปลี่ยนแม็กนะครับอยากได้แม็กแต่งแบบขอบ 18 เราก็จัดให้นะฮะตามความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะครับนะ รุ่นนี้เปลี่ยนแม็กขอบ 18 นะครับผมเป็นของ TE นะครับ37นะครับพร้อมยางแต่งยางซิ่งนั่นเองนะครับผม ตัวนี้จะเห็นได้ว่านะครับก็จะมีในส่วนของตัว ความสูงของตัวรถนะฮะก็จะเท่าเดิมนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เราไม่ได้จัดทรง นะรุ่นนี้เราไม่ได้จัดทรงอะไร นะครับ ก็จะเป็นแบบแต่งแบบสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็จะแต่งแบบออกสปอร์ตแนวเท่ๆนะครับผม นี่ยางเรียบยาง soft นะครับผม ตัวนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคุณลูกค้าเป็นหลักเลยนะครับ ว่าคุณลูกค้าเนี่ยต้องการแต่งแบบไหนความชอบของตัวเองเป็นแบบไหนนะครับผมแล้วผมจะพาไปดูอีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นไฮไลท์กันเลยที มาแล้วฮะสำหรับอีกรุ่นสุดท้ายของเราที่จะมาโชว์วันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้มีลูกค้าที่จะแต่งแบบนี้สักเท่าไหร่ในของ Isuzu นะก็จะเป็นสำหรับคนที่ชอบในส่วนของการแต่งแบบออฟโรดแต่งแบบลุยลุยลุยยังไงนะครับผมนะ นี่เลยผมให้ดูดอกยางก่อนนะครับยางตัวนี้เขาเรียกว่ายาง all terrain นะครับผมยาง all terrain นะครับผมหรือว่าเป็นยาง AT ของเรานั่นเองนะฮะซึ่งข้อแตกต่างระหว่างยาง all terrain กับยาง soft ทั่วไปเนี่ยนะครับสังเกตที่ดอกยางเป็นหลักเนาะ นะถ้าเป็นแนวนี้นะครับก็จะเน้นแบบวิ่งทางเรียบนะครับผมเน้นเกาะถนนรีดน้ำได้ดี นะครับแต่สำหรับใน all terrain เนี่ยนะครับเขาก็จะกึ่ง soft นะครับผมวิ่งทางเรียบได้ด้วย แล้วก็ทางออฟโรดได้ด้วยนะทางขรุขระนะขึ้นเขาลงห้วยนะครับผมตัวนี้ก็จะไปได้สบายเลยนะสังเกตว่าดอกยางเขาจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง นะครับ และอีกอย่างคือตัวหนังสือขาวยางตัวนี้เป็นยางคินโตะนะครับผมนะเป็นรุ่นนะครับผมของรุ่นไคจู2นะครับนี่ all terrain AT เนาะ มาพร้อมในส่วนของตัวแม็กนะครับผมลายดอกไม้แบบนี้นะครับขอบ18นะครับก็เพิ่มความหล่อเข้าไปอีกนะครับทั้งตัวแม็กแล้วก็ตัวยางนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยโหดูดุมากเลยนะครับจากเดิมๆสปอร์ตสปอร์ตซิ่งๆเนี่ยนะฮะเปลี่ยนมาเป็นไซส์ยางนี้นะฮะก็จะทำให้ตัวรถเนี่ย ดูดุนะครับผมดูดุตัวหนังสือขาวๆแบบนี้นะฮะก็จะได้รถอีกอารมณ์หนึ่งสไตล์ออฟโรดกันได้เลยทีเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาดูรอบๆนะฮะ นี่ ดูที่ดอกยางครับ นะดูที่ดอกยาง ความแตกต่าง นะครับ สังเกตได้เลยครับคันนี้นะครับและก็คันนี้อารมณ์จะต่างกันเลย นะครับอารมณ์ของตัวรถจะต่างกันเลยทีนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของคุณลูกค้าเป็นหลักแล้วกันนะครับผมว่า ลูกค้าเนี่ยต้องการแนวไหนนะครับต้องการแบบไหนมากกว่านะครับแต่งแบบไหนแล้วชอบแต่งแบบไหนเป็นตัวเองมากที่สุดนะฮะหรือถ้าเกิดท่านไหนยังสงสัยยังไม่แน่ใจก็ปรึกษาเซลล์กองทัพได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราให้ข้อมูลนะครับผมเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการแต่งของลูกค้านะฮะ ได้ดีที่สุดนั่นเองครับผม เอาละครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ 3 คันที่ผมพาไปดูนะฮะอันนี้แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเลยนะฮะแล้วแต่ความชอบของคุณลูกค้าเป็นหลักนะครับผมชอบแบบไหนนะครับเราเป็นคนใช้งานเองนะครับผมถามตัวเองดูดีๆว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหนนะครับผมพอเลือกได้เสร็จปั๊บปรึกษาเซลล์กองทัพได้เลยนะครับผมเรามีแบบนะฮะให้ลูกค้าเนี่ยเลือกหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผมชอบแต่งยังไงชอบเดิมๆชอบ standard ชอบแบบแต่งแนวออฟโรดหรือแนวสปอร์ตหรืออะไรต่างๆก็ปรึกษากันได้เลยนะครับผมการแต่งไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วนั้นแล้วแต่ความชอบของคุณลูกค้านะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับสำหรับเซลล์กองทัพฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ